สู่ suthichai live อีกช่วงหนึ่งนะครับ เป็นอันว่าไทยรัฐบาลไทยกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น หรือที่เรียกว่าขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาลายูปาตานี จะมีการประชุมพิเศษ เรียกว่าฟื้นการเจรจาสันติสุขก็ว่าได้ จะประชุมกันที่กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซียก็จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกเรื่องนี้เหมือนกัน มาเลเซียนี่เรื่องไทยกัมพูชา และนี่ก็เรื่องไทย กับ บี อาร์ เอ็น จะประชุมกันนัดพิเศษที่กัวลาลัมเปอร์ หารือเกี่ยวกับการรื้อฟื้น กระบวนการพูดคุยสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดย ปาตานีทางฝั่งปาตานีมีดาตุกฮาจิโมฮัมหมัดราบินบินบาเซอร์ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกรัฐบาลมาเลเซีย รัฐบาลมาเลเซียเรื่อง บี อาร์ เอ็น นี่ก็ เป็นคนกลางมานานครับหลายปี และการเจรจาที่เรียกว่าสันติสุขนี้ก็เงียบไป ปีครึ่งอย่างน้อยนะครับ ตั้งแต่รัฐบาล เศรษฐาแพทองธารเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรคืบหน้า แต่แถลงการที่ออกมานี่เป็นแถลงการจากสภา ความมั่นคงของมาเลเซียแถลงว่าไทยกับ บี อาร์ เอ็น เห็นพ้องเดินหน้าฟื้นกระบวนการพูดคุยสันติภาพ ในเดือนธันวาคือเดือนหน้านี้แหละครับ แถลงการนี้พูดว่ายังไง บอกว่าผู้แทนระดับสูงของรัฐบาลไทยกับ บี อาร์ เอ็น ได้ร่วมประชุมในบรรยากาศเป็นกันเองและสร้างสรรค์ ทั้งสองฝ่ายยืนยันความมุ่งมั่นที่จะกลับมาพูดคุยอย่างเป็นทางการ ทั้งในระดับคณะเจรจาและคณะเทคนิคอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเดือนหน้า หลังจากที่กระบวนการพูดคุยชะลอตัวลง คือเงียบไปเลยนะครับ ข้อที่สองที่ทางฝั่งมาเลเซียแถลงรัฐบาลมาเลเซียยินดีต่อความเข้าใจร่วมกัน ที่ทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุร่วมกันโดยเฉพาะประเด็นหนึ่ง การให้ความสำคัญกับเสียงของประชาชนในพื้นที่ข้อนี้สำคัญนะครับ ถ้าทั้งสองฝ่ายคือ รัฐบาลไทยกับ บี อาร์ เอ็น ให้ความสำคัญเสียงประชาชนเนี่ย มันจะช่วยแก้ปัญหาหลายอย่าง ที่ที่ผ่านมาแก้ไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าประชาชน คิดยังไง ต้องฟังเสียงประชาชน ข้อสองครับการคุ้มครองชีวิตและพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทำยังไง อันนี้ก็สำคัญเพราะที่ผ่านมา คนที่ไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งก็พลอยเสีย ความมั่นคงในชีวิตไปด้วยคุณภาพชีวิตก็ย่ำแย่ไปด้วย สามความจำเป็นในการแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างจริงจังโอ้เรื่องนี้แรงมาก ใครที่ลงไปพูดคุยทางใต้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนี่โดยเฉพาะเยาวชนนี่หนักมากๆเยาวชนที่ติดยาเสพติด ก็กลายเป็น ปัญหาที่ซ้ำเติมเข้ามากับปัญหาที่ความระแวงสงสัย ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับคนท้องถิ่นอยู่แล้ว ปัญหายาเสพติดนี่มันทำลาย ชีวิตทำลายความหวังอย่างมากมาย นี่คือ รัฐบาลมาเลเซียบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือรัฐบาลไทยกับ บี อาร์ เอ็น ตกลงในหลักสามหลักคือย้ำนะครับว่า เรื่องของเสียงประชาชนในพื้นที่สำคัญสองเรื่องของ การคุ้มครองถึงชีวิตพลเรือนที่ไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งแล้วก็สามเรื่องยาเสพติด แถลงการที่ออกมาในภาพนี้ย้ำว่ามาเลเซียพร้อมทำงานร่วมกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย เพื่อให้การพูดคุยรอบใหม่เป็นไปอย่างราบรื่น มีส่วนร่วมและเกิดผลอย่างแท้จริง ในแถลงการนี้ตอนท้ายเนี่ย สำนักงานผู้ อำนวยความสะดวก กระทรวงสำนักนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียยืนยันบทบาทของมาเลเซียครับที่จะสนับสนุนกระบวนการสันติภาพระหว่างรัฐบาลไทยและ บี อาร์ เอ็น ต่อไป เพื่อให้เกิดสันติภาพที่ยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และปัตตานี นี่เป็นข้อความ ที่ น่าจะเป็นข่าวดีนะครับ เป็นข่าวดีที่ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเราก็เห็นข่าวดีอย่างนี้มาระยะหนึ่ง แต่ไปไปมามามันไม่บรรลุเป้าหมายที่แท้จริงเสียที ตรงนี้แหละที่เป็นคำถามใหญ่ ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ความสงสัยความระแวง มันยังมี ฝังลึกอยู่พอสมควร ใช่หรือไม่ และถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะนำ ไปสู่การแก้ไขปัญหา ต่างๆนานาอย่างไร ในความเห็นของคุณรอมฎอนปัญจอสสพรรคประชาชน <coughs> ของภาคใต้เนี่ย บอกว่าท่ามกลางความชุลมุน ก็มีความ เคลื่อนไหว ของการพูดคุยสันติภาพชายแดน ใต้ปาตานี ที่กัวลาลัมเปอร์ หลังจากที่มีการพบกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเขาเพิ่งพบกัน บอกว่าเมื่อวานเนี่ยทางสมช.มาเลเซียออกแถลงการณ์ ระบุว่าทั้งผู้แทนระดับสูงของรัฐบาลไทยและ บี อาร์ เอ็น ได้แสดงเจตจำนงที่จะฟื้นคืนกระบวนการพูดคุยในระดับทางการ ทางการนะครับและระดับคณะทำงานเชิงเทคนิคเดือนหน้านี้ คุณรอมฎอนปัญจออธิบายอย่างนี้ว่ากระบวนการนี้มันหยุดชะงักมาปีครึ่งแล้วครับ และเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าที่น่าสนใจคือทั้งสองฝ่ายจะให้ความสำคัญกับเสียงของประชาชน เน้นไปที่การคุ้มครองชีวิตของพลเรือนและปัญหายาเสพติด เรื่องแรกเป็นเสียงเรียกร้องของคนทุกกลุ่มมาเนิ่นนานแล้วแหละความจริงเราฟังเสียงประชาชนเขาหรือเปล่ามีแต่เจ้าหน้าที่รัฐ มีแต่ฝั่งนี้จะเอาอย่างนั้นฝั่งนั้นจะเอาอย่างนี้แต่ ไปฟังผู้ที่ถูกกระทบหนักที่สุดและเสียงเขาควรจะเป็นเสียงดังที่สุดคือเสียงประชาชน เรื่องหลังคือเรื่องยาเสพติดนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่มีปัญหากระทบกับคนในพื้นที่อย่างมาก เรื่องหลังนี้อาจจะเป็นเรื่องของพลเรือนที่ได้ผลกระทบทั้งๆที่ไม่เกี่ยวข้องขัดแย้งและเรื่องยาเสพติดสสพรรคประชาชนของภาคใต้บอกว่าเป็นไปได้ ว่านอกจากการร่วมกันลดความรุนแรงอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนี่ย การหาวิธีทำงานร่วมกันเพื่อรับมือปัญหา เทาๆปัญหาเทาๆอย่างยาเสพติดก็จะเป็นความท้าทายใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณ <coughs> รอมฎอนปัญจอบอกว่าภายใต้การบริหารของรัฐบาลอนุทิน ที่มีกรอบเวลาสั้นๆ การริเริ่มอย่างนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันสานต่อสิ่งที่ค้างคาเอาไว้ และส่งต่อโมเมนตัม แรงผลักดันต่อไปสำหรับรัฐบาลหน้า ส่วนรัฐบาลมาเลเซียซึ่งถือว่าเป็นคนกลาง เขาใช้คำว่า facilitator ผู้อำนวยความสะดวกไม่ใช่เป็น mediator ไม่ใช่เป็นผู้เจรจาหรือไกล่เกลี่ย ความคืบหน้าเช่นนั้นก็เพิ่มบารมีสำคัญในภูมิภาคโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย เนี่ยอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียทำทั้งด้านกัมไทยกัมพูชาและตอนนี้ก็มาทำทั้งเรื่องไทยกับ บี อาร์ เอ็น ซึ่งความจริงเรื่องไทย บี อาร์ เอ็น เนี่ยยาวนาน คุณอันวาเนี่ยแกรู้เรื่องนี้มายาวนานพอสมควรละ สำหรับเรื่องนี้ ในความเห็นของ คุณ รอมฎอนปัญจอบอกว่า พอบทบาทมาเลเซียเด่นชัดอย่างนี้ก็เพิ่มบารมีเพิ่ม leverage สำคัญในภูมิภาคโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย แม้ว่าความขัดแย้งตรงชายแดนทั้งสองแห่ง จะมีพื้นฐานและสถานการณ์แตกต่างกันก็ตามแน่นอนมันต่างกันเยอะมาก ที่จะนำไปสู่อะไรก็ตามแต่ที่ น่าจะ มีตอบคำถามได้ว่า ครั้งนี้ ความจริงใจจะมามากน้อยแค่ไหนอย่างไรด้วย สิ่งที่ตามมาคือนักวิเคราะห์ต่างๆเขาก็มองกันนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหม ที่จะเกิดข้อตกลงอย่างที่เราคาดหวังว่าอยากจะได้ ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่ามันจะเป็นไปได้แค่ไหน เพราะว่าถ้าบอกว่าบรรยากาศที่เจอกันวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยดูเหมือนดีเนี่ย เราก็ยังต้องสงสัยว่าเวลานั่งลงคุยกันจริงๆมันจะสามารถสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันอย่างตรงไปตรงมาได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร อาจารย์เอเนี่ยได้ไปศึกษาดูแนวทางวิเคราะห์หลายฝ่ายที่น่าจะทำให้เราเห็นว่าอ่ะเงื่อนไขกติกาครั้งนี้จะนำความสงบสันติสุข ไม่ใช่คำว่าสันติภาพ เดิมใช้สันติภาพ และตอนหลังนี่ใช้สันติสุข คราวนี้ของจริงหรือเปล่าครับ อาจารย์เอ
สวัสดีครับ เรื่องของกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้ของไทยเนี่ยนะครับ เหมือนจะเงียบๆไปนานเลย แต่ว่าล่าสุดนี่เองครับ
อืม
เพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซีย เขาได้จุดประกายความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันครับ ใช่ครับคำถามก็คือว่า
อืม
เอ๊ะหลังจากที่ทุกอย่างมันนิ่งมันเงียบไปเป็นปีเนี่ย แล้วทำไมจู่ๆถึงมีความหวังใหม่โผล่ขึ้นมาได้ล่ะครับ
อืม
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ว่า
อืม
เดี๋ยวเรามาหาคำตอบนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย
อื
และคำตอบก็อยู่ตรงนี้เลยครับ
ม
คือเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง สภาความมั่นคงแห่งชาติของมาเลเซีย ได้ทำในสิ่งที่หลาย ๆ คนรอคอยมานานมาก นั่นก็คือการออกแถลงการณ์ประกาศเลยนะครับว่าการพูดคุยสันติภาพจะกลับมาเดินหน้าอีกครั้ง อย่างเป็นทางการด้วย โอ้โห นี่คือสัญญาณที่ต้องบอกว่าดังแล้วก็ชัดเจนมากๆ ทำลายความเงียบที่มันปกคลุมมาเป็นปีได้เลย แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นอีกนะครับ คือเขาไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่มีการกำหนดไทม์ไลน์ที่ชัดเจนมากๆเลย
อืม
นั่นก็คือเดือนธันวาคม
อืม
สองพันยี่สิบห้า ครับ ย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่คำสัญญานะครับ
อืม
แต่มันคือการปักหมุดลงบนปฏิทินให้เห็นกันจะๆเลย เป็นการประกาศต่อสาธารณะที่แบบว่าสร้างแรงกดดันให้ทั้งสองฝ่ายต้องลงมือทำกันแบบจริงจังแล้วล่ะครับ คราวนี้ไม่มีที่ให้หลบแล้ว
อืม
ทีนี้ในแถลงการณ์ฉบับนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า คือถ้ามองเผินๆนะครับ มันก็อาจจะดูเหมือนภาษาราชการทั่วๆไป แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราลองแกะดูให้ลึกลงไปอีกนิดนึงเนี่ย
อืม
เราจะเห็นเลยว่ามันมีความหมายสำคัญซ้อนกันอยู่ถึง สาม ชั้นเลยทีเดียว
อืม
เอาละครับชั้นแรกสุดเลยนะ คือการคืนชีพให้กับโต๊ะเจรจา คือกลับมาคุยกันแบบจริงจังเลย
อืม
ทั้งในระดับคณะทำงานแล้วก็ทีมเทคนิคต่างๆ พอมาถึงชั้นที่
อืม
สอง อันนี้คือการขยับเนื้อหาครับทำให้มันลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมา และสุดท้ายชั้นที่ สาม ก็คือการที่มาเลเซียเองเนี่ยยืนยันบทบาทของตัวเอง ในฐานะคนกลางแบบแข็งขันกว่าเดิมมากๆ และจุดนี้แหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยครับ
อืม
จากเดิมที่มองผ่านเลนส์ที่เรียกว่าความมั่นคงของรัฐ ที่แบบโฟกัสแค่เรื่องลดเหตุระเบิด ลดการปะทะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปสู่เลนส์ใหม่ที่เรียกว่าความมั่นคงของมนุษย์ครับ ซึ่งมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงการให้ความสำคัญกับชีวิต
อืมอืม
กับความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่จริง ๆ เลย ตั้งแต่เรื่องการคุ้มครองพลเรือน ไปจนถึงการแก้ปัญหาสังคมอย่างยาเสพติด นี่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยนะครับ
อืม
ว่าเสียงของคนในพื้นที่เนี่ยมีความหมายนะ
อืม อืม
แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆนะครับความจริงก็คือตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีบุคคลสำคัญคนหนึ่งครับที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆเลยนะเพื่อปูทางเพื่อทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นมาได้
อืม อืม
แล้วคำถามก็คือ ใครกันล่ะครับใครคือสถาปนิกคนใหม่ที่ว่านี้ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการต่อจิ๊กซอว์ที่มันเคยกองกระจัดกระจายให้กลับมาเป็นรูปเป็นร่างได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
โอ้โห
อืม
ต้องบอกว่าสไตล์การทำงานนี่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับคือคนก่อนเนี่ยพลเอกซูคิฟลีท่านมาในสไตล์ทหารเลยครับตรงไปตรงมาชัดเจนแต่ผลก็คือมันกลับทำให้ความไว้วางใจลดลง
ครับ
แต่คนใหม่ดาตุกฮาจีโมฮัดราบินบินบาเซียทำงานตรงกันข้ามเลยครับเขาเรียกที่จะทำงานแบบเงียบๆอยู่หลังฉากแล้วก็เน้นพิธีการสร้างสะพานแห่งความไว้วางใจให้มันเกิดขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก
อืม
และโปรไฟล์ของโมฮัดลาบินเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับคือเขาไม่ใช่แค่ใครก็ได้ที่ถูกส่งมานะแต่เป็นถึงอดีตผู้อำนวยการสภาความมั่นคงแห่งชาติของมาเลเซียเลยนะครับประสบการณ์นี่คือกว่า
อืม
สามสิบ ปีครบเครื่องมากทั้งการทูตข่าวกรองยุทธศาสตร์เรียกว่าเป็นคนที่เข้าใจเกมนี้ในทุกมิติเลยก็ว่าได้และนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมนายกอันวาอิบราฮิมถึงเลือกเข้ามากับมือเพื่องานที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้โดยเฉพาะ ทีนี้
อืม
การเลือกคนอย่างราบินมาแล้วก็การเปลี่ยนสไตล์การทำงานทั้งหมดนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ
อืม
แต่มันกำลังสะท้อนให้เราเห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากๆเลยนั่นก็คือยุทธศาสตร์การต่างประเทศของมาเลเซียในยุคใหม่
ครับ
ภายใต้การนำของอันวาอิบราฮิมนั่นเอง
อืม
ใช่เลยครับ
อืม
ภาพนี้มันชัดเจนมากๆเลยการผลักดันโต๊ะสันติภาพในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบโดดๆเลยนะครับแต่มันเป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากๆชิ้นหนึ่งที่กำลังจะถูกเอาไปวางเพื่อเติมเต็มภาพใหญ่ของนโยบายต่างประเทศของนายกอันวาอิบราฮิม
ครับ
คือวิสัยทัศน์ของอันวาเนี่ยนะครับเขาต้องการจะวางตำแหน่งของมาเลเซียใหม่เลยในเวทีโลกให้เป็นเหมือนมหาอำนาจขนาดกลางที่สร้างสมดุลในภูมิภาคคือไม่เอนไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็จะใช้การทูตที่ยึดหลักการกับผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก
อืม
ดังนั้นการเลือกมืออาชีพมากๆอย่างราบินมาทำงานนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นการส่งสัญญาณให้โลกได้รู้ไปเลยว่าเฮ้ยมาเลเซียตอนนี้จริงจังกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะจริงจังกับเรื่องเสถียรภาพชายแดนนะไม่ใช่แค่เรื่องของเชื้อชาติหรือศาสนาเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว
อืม อืม
พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มเห็นว่าแถลงการครั้งนี้เนี่ยมันก็เปรียบเหมือนกับดาบสองคมเหมือนกันนะคือด้านหนึ่งมันก็มาพร้อมกับความหวังที่ยิ่งใหญ่มากๆแต่อีกด้านหนึ่งมันก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องบอกว่าหนักหน่วงไม่แพ้กันเลย
อืม อืม
คือด้านหนึ่งเนี่ยมันคือความหวังที่สว่างไสวเลยแหละครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็มีกรอบเวลาที่ชัดเจนมีหัวข้อการพูดคุยที่มันจับต้องได้ที่มันพูดถึงชีวิตของผู้คนจริงๆแต่อีกด้านหนึ่งโอ้โห
อืม อืม
นี่คือแรงกดดันมหาศาลเลยนะครับที่ไปกองอยู่บนบ่าของทางรัฐบาลไทยแล้วก็กลุ่ม บี อาร์ เอ็น คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องพิสูจน์ให้เห็นแล้วล่ะครับว่าพวกเขาจริงจังกับเรื่องนี้แค่ไหนเพราะต้องไม่ลืมว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คนในพื้นที่ที่จับตาดูอยู่นะครับแต่เป็นสายตาของคนทั้งโลกเลย และนี่ก็คือคำถามที่สำคัญที่สุดครับ ที่เราทุกคนคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย
อืม
ว่าภายใต้การอำนวยความสะดวกของคนกลางคนใหม่
ครับ
และภายใต้วิสัยทัศน์ของรัฐบาลมาเลเซียชุดใหม่เนี่ย
อืม
โต๊ะสันติภาพที่มันเคยเก่า
อืม
เคยหยุดนิ่งไปนาน โต๊ะนี้จะสามารถฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะไม่แน่ว่า
อืม ครับ เรื่องนี้สำคัญเลยครับ เพราะว่าถ้าหากฟื้นได้สำเร็จ มันก็แปลว่าเราพอจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าจะมีความสงบกลับมาในระดับหนึ่งสำหรับภาคใต้ มิฉะนั้น ยี่สิบ กว่าปี ที่ภาคใต้อย่างน้อยสามจังหวัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตกอยู่ในภาวะทุกข์ทรมาน อยู่ในภาวะความขัดแย้งตลอด ความระแวงสงสัยชีวิตไม่เคยปกติ ทั้งๆที่ว่า ประชาชนในสามจังหวัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีศักยภาพที่สูงมาก แต่ความขัดแย้งทางด้าน การเมืองนี่แหละครับที่ทำให้เราไม่สามารถจะขยับไปไหนได้ มีการวิเคราะห์คำว่าสำนักข่าวเบอร์นามามาเลเซีย เผยแพร่ข่าวเรื่องนี้ ใช้ภาษาอังกฤษว่าปาตานีมาเล บี อาร์ เอ็น ในรายงานมาเลด้วยนะ ปาตานี มาเล บี อาร์ เอ็น ซึ่งรัฐบาลไทยพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าปาตานี หรือคำว่า B มาเลด้วยซ้ำไปแล้วก็เคยตั้งข้อสงสัย แต่ฝั่งรัฐบาลไทยฝ่ายความมั่นคงบางคนว่าเออเราเจรจากับ บี อาร์ เอ็น นี่ถูก กลุ่ม ถูกคนหรือเปล่า บี อาร์ เอ็น สามารถ สั่งการ ปีกที่ก่อความรุนแรงหรือเปล่า ถึงทุกวันนี้ก็อาจจะยังมีคำถามนั้นอยู่แต่ว่า เอาละเจรจาดีกว่าไม่เจรจา รอบนี้ถ้าหากทางมาเลเซียบอกว่าเปลี่ยนคนมาและกำลังสร้างให้เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมาก็ เอาละ ลองอีกสักตั้ง เมื่อวานนี้เบอร์นามาสำนักข่าว ของมาเลเซียบอกว่า คำว่า ปัตตานีมาเล บี อาร์ เอ็น ที่ใช้คำนี้เนี่ยมัน มีความหมายนะ คุณอนุพงษ์ชัยฤทธิ์อดีตรองผู้อำนวยการไทย พี บี เอส ซึ่งก็ทำข่าวเรื่องภาคใต้มายาวนานตั้งข้อสังเกตใน Facebook ของท่าน บอกว่าการที่เบอร์นามาใช้คำว่าปัตตานีและมาเล สองคำนี้ การเพิ่ม adjective และ noun หมายความว่าเพิ่มคุณศัพท์คำว่าปัตตานี and มาเล มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจทิศทางใหม่ของ เรื่องเล่า narrative เกี่ยวกับความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณอนุพงษ์ชัยฤทธิ์บอกว่ามุมหนึ่งอาจจะดูเหมือนเพียงการเลือกใช้คำ แต่ว่าเมื่อคำที่มีรากฐานทางอัตลักษณ์และประวัติศาสตร์ในโลกของภาษามาลายูถูกนำ ข้ามเข้ามาสู่ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางของประชาคมโลก การรับรู้ของสื่อระหว่างประเทศ ผู้กำหนดนโยบายนักวิชาการ องค์กรสิทธิมนุษยชนก็อาจจะเปลี่ยนไปในระดับที่ลึกกว่าปรากฏการณ์เชิงภาษาอย่างมากคุณอนุพงษ์ตั้งข้อสังเกต ว่าวลีปาตานีมาเล มีชีวิตของมันเองในภาษามาลายูมายาวนาน โดยเฉพาะชื่อเดิมของ บี อาร์ เอ็น บี อาร์ เอ็น ชื่อเดิมคือ Barisan Revolusi Nasional Melayu Patani ซึ่งสำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียใช้ในข่าวฉบับภาษามาลายูเมื่อวาน ในวันเดียวกัน วลีนี้เชื่อมโยงกระบวนการ บี อาร์ เอ็น เข้ากับอัตลักษณ์ของชาวมาลายูปาตานี อย่างแน่นแฟ้น และสื่อถึงความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ทางภาษาและวัฒนธรรมที่ข้ามพรมแดนสมัยใหม่ แต่เมื่อคำนี้ถูกถอดรหัสออกมาในสื่อภาษาอังกฤษเป็นครั้งแรก ข้อสังเกตส่วนตัวของคุณอนุพงศ์ ข้อสังเกตส่วนตัวบอกว่านี่เป็นการ ถอดรหัสออกมาในสื่อภาษาอังกฤษเป็นครั้งแรกความหมายที่สั่งสมมาอยู่ในบริบท ภาษามาลายูก็ถูกส่งต่อไปสู่ผู้อ่านที่ไม่เคยสัมผัสโลกความหมายชุดนี้มาก่อนเช่นนักข่าวต่างชาตินักการทูต องค์กรพหุภาคีหรือ มหาวิทยาลัยต่างประเทศ เพราะว่าการนิยาม บี อาร์ เอ็น ว่าเป็นปาตานีมาเล คำว่ามาเลเนี่ย บี อาร์ เอ็น ทำให้ลักษณะของความขัดแย้งในจังหวัดชายแดน ใต้เนี่ยเปลี่ยนไป เปลี่ยนแพทเทิร์น การตีความจากปัญหาความมั่นคงภายในของไทย ไปสู่ความขัดแย้งระหว่างรัฐไทยกับกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่มีอัตลักษณ์เฉพาะ และมีเครือญาติทางวัฒนธรรมในมาเลเซีย มีคำว่ามาเลเข้ามา ในความเห็นคุณอนุพงศ์ เดิมทีเรื่อง บี อาร์ เอ็น กับไทยนี่เป็นเรื่องภายในของไทย แต่พอใช้คำว่าปาตานีมาเล คุณอนุพงศ์ตีความว่ามันก็โยงไปกับมาเลเซียสิ เครือญาติ ทางวัฒนธรรมมาเลเซีย เป็นอัตลักษณ์เฉพาะ ในความเข้าใจของโลกที่ไม่ใช้ภาษามาลายู ฉะนั้นในความเห็นของคุณอนุพงศ์ภาพของ บี อาร์ เอ็น จึงอาจจะขยับจากการถูกมองว่า เป็นกองกำลังติดอาวุธไปเป็นขบวนการที่ผูกพันกับข้อเรียกร้องทางชาติพันธุ์ ไม่ต่างจากกรณีชาวเคิร์ดโรฮิงญาอาเจหรือคาตาลัน ทำให้สาระ และท่าทีต่อความขัดแย้งมีแนวโน้มถูกจัดวางอยู่ในกรอบที่เน้นสิทธิมนุษยชน อัตลักษณ์ของชนกลุ่มน้อยและสิทธิในการกำหนดอนาคตของตัวเอง คุณอนุพงศ์ใช้คำว่า right to self-determination สิทธิในการกำหนดอนาคตของตัวเองมากกว่าการจัดการความรุนแรงเชิงความมั่นคง คุณอนุพงศ์จะตีความกว้างไปไกลไปหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องที่คงจะต้องมี การวิเคราะห์กันแต่ว่าความละเอียดอ่อนของภาษา คำนิยามเนี่ยอืมมันก็มีสิทธิ์ทำให้คนที่ติดตามเรื่องนี้ละเอียดอย่างคุณอนุพงศ์บอกอืม ศัพท์คำนี้เบอร์นามาใช่เนี่ย น่าสนใจ ดังนั้นในความเห็นในแนววิเคราะห์ของคุณอนุพงศ์ที่เขียนอยู่ใน Facebook ของท่านเนี่ยบอกว่าความเปลี่ยนแปลงเชิงภาษานี้ กระทบต่อการรับรู้บทบาทของมาเลเซียด้วยนะ เพราะการใช้คำว่าปาตานีมาเล บี อาร์ เอ็น นั้นส่งสัญญาณว่า มาเลเซียไม่ได้มองตนเองเป็นเพียงคนกลาง ที่เป็นคนกลางโดยสมบูรณ์แต่เป็นรัฐที่มีความเกี่ยวพัน ทางวัฒนธรรมกับฝ่ายหนึ่งของความขัดแย้ง คือฝั่ง บี อาร์ เอ็น ทำให้บทบาทของมาเลเซียในการอำนวยความสะดวกการพูดคุยสันติภาพดูมีความชอบธรรมมากขึ้น ในสายตาผู้สังเกตการนานาชาติ และอาจจะสะท้อนยุทธศาสตร์การทูตแบบ อัตลักษณ์ของ รัฐบาลอันวาอิบราฮิม ที่ผลักดันให้มาเลเซียเป็นผู้นำทางจริยธรรมและวัฒนธรรมของโลกมาลายูและมุสลิมด้วย ข้อนี้ น่าสนใจถ้าโยงกันกับ แนวทาง ของ อันวาที่ต้องการให้มาเลเซียเป็น middle power มหาอำนาจระดับกลางที่มีบทบาท ที่วางตัว เป็นกลางไม่โอนเอียงไปมหาอำนาจข้างใดข้างหนึ่งน่าสนใจ คุณอนุพงศ์บอกว่าวลีนี้ เมื่อเข้าสู่ภาษาอังกฤษสื่อโลกอาจจะเริ่มนำไปใช้ไม่ว่าจะเป็น Reuters เอ เอฟ พี Al Jazeera บี บี ซี หรือ ดี ดับเบิลยู Deutsche ของเยอรมนีหรือ International Crisis Group เมื่อคำหนึ่ง ถูกทำให้เป็นสากล narrative หรือเรื่องเล่าที่ตามมา ก็จะเป็นสากลตามไปด้วย ความ เข้าใจเกี่ยวกับความขัดแย้งปาตานีจะเปลี่ยนจากอธิบายในฐานะ insurgency คือการก่อ เหตุร้ายไปสู่ความสู่กรอบของ ethno-political movement จะกลายเป็นความเคลื่อนไหวกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับชาติพันธุ์และการเมืองอ่านี่คือประเด็นที่ คุณอนุพงศ์วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจมาก คือถ้าเป็นไปตามนั้นก็คงจะทำให้เรามองเห็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง แต่ว่าก็เป็นไปได้ว่าคุณอนุพงศ์อาจจะตีความละเอียดลึกซึ้งเกินไปหรือไม่เราไม่รู้ แต่ว่าแน่นอนมันทำให้เราต้องคิดว่าแต่ละเรื่องทุกเรื่องนั้นมันมีบทบาทอะไรของมันที่ควรแก่การต้องมาวิเคราะห์และจับประเด็น เพราะว่าทุกความเคลื่อนไหวล้วนแล้วแต่มีการตีความนำไปตีความฝั่งมาเลเซียตีความอย่างฝั่ง บี อาร์ เอ็น ตีความอย่างฝั่งไทยเราตีความอย่างและสื่อนานาชาติรวมทั้งองค์กรระหว่างประเทศ Think Tank ที่ติดตามเรื่องนี้ก็จะตีความไปอีกด้านหนึ่งได้เช่นเดียวกันดังนั้นเกาะติดติดตามเรื่องเหล่านี้เพราะว่าการฟื้นการเจรจาย่อมเป็นสิ่งที่ดีครับแต่การฟื้นเจรจาแล้วมันจะนำไปสู่การตีความที่จะซอยแยกย่อยออกไปเป็นยังไงและการเมืองไทยเองเข้าไปสู่ภาวะยุบสภาเลือกตั้งใหม่รัฐบาลใหม่แต่ว่าการเจรจาจะมีขึ้นเดือนหน้ามันจะมีผลกระทบหรือโยงใยผูกพันกับรัฐบาลคุณอนุทินต่อไปถึงรัฐบาลหลังเลือกตั้งหรือไม่ยังไงก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องพิจารณาไตร่ตรองแต่ยิ่งเรามองกว้างมองครบถ้วนมองมองครบทุกมิติก็ยิ่งดีครับสำหรับการที่เราจะได้ทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าครั้งนี้เราหวังว่าจะนำไปสู่ข้อตกลงบางอย่างที่จะทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดลดน้อยลงคุณภาพชีวิตคนภาคใต้จะได้ดีขึ้นและปัญหาหลักๆยาเสพติดปัญหาเรื่องของพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่ได้รับผลกระทบมาตลอดจะได้รับการเยียวยาจริงแท้แค่ไหนอย่างไรขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ